สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ พ่อยายในป่าอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ ไปจ้ะลุยเก็บเห็ดกันจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยว่าสิมานบ่มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ลุ้นกันเลยจ้า ยับเข้ามาห่มจักหน่อยเนาะจ้ะ ถ้าคลิปยาวเกินยายโดนัทสิเฮ็ด2คลิปเด้อพี่น้อง FC หมานเกินขาดจ้ะพี่น้อง เต็มเลย เอางาใหม่ออกกัน ขางามค่ะ ขายาวขาใหญ่ จ้ะ เก็บข้าวเดียวได้บักหลายแล้ว ดอกน้อยๆเต็มเลย ว่าฝนบ่ตกใส่มันก็สิแห้งเนาะจ้ะ ก็สิบ่ใหญ่ไปหนาจ้ะเนี่ย เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูเด้อจ้ะแกงก็ได้ ซุปก็ได้ มกก็ได้จ้ะ ซุปคือซุปหน่อไม้เลยพี่น้อง ต้มใส่มาม่าก็ได้จ้ะพี่น้อง แล้วแต่ สิอยากกินเมนูใดเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ ดอกน้อยๆเต็มเลย ดอกน้อยแต่ขายาวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกำลังขึ้นบานฝนมาหยุดเนาะจ้ะ แดดออกมาเนี่ย ฝนหยุดตกแดดออก แดดส่อง เพิ่นก็เลย ดอกเพิ่นก็บ่บานเนาะจ้ะ ใหญ่ตาขาดอกหน่อย มันจะเก็บข้าวเดียว บักลาย ก็นะ บ่ทันหมดเด้อจ้ะ เต็มไปหมดเลยแถวเนี้ย บริเวณนี้จ้ะ ผึ้งหวานดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องกำลังขึ้น เก็บ นี่จ้ะ งามๆเลยจ้ะกำลังขึ้นใหม่ เก็บกันยาวๆเลยพี่น้องเลย นี่ก็น้อยเกินไป เห็ดมันปูก็เห็นหลายอยู่จ้ะ แต่สิบ่ทันเอาเนาะจ้ะมื้อนี้มาเก็บเห็ดอันนี้กัน เพราะว่าป่านี่มีแต่ยายโดนัทเก็บผู้เดียว ก็เลยเอาไว้ได้เนาะจ้ะบ่เป็นหยังไม่ไปมาเอา นี่จ้ะ ต้องจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้น ดอกน้อยๆใสๆกำลังขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง ดอกน้อยแต่ขายาวจ้ะเบิ่ง ใต้โฮมสนเด้อจ้ะ นี่จ้ะนี่จะต้นสน ต้นสนสูงๆเลยพี่น้อง อู้ยายโดนัทลงมาจากฝนจ้ะย่างลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เบิ่งกลุ่มนี่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ อันนี้ เต็มที่แล้ว อุ้ยงามคักเบิ่ง หน้าก็สิแห้งจักหน่อยบ่เป็นหยังจ้ะแช่น้ำก็ขึ้น เพราะว่าแดดส่องหลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าดอกไงดอกบานเต็มที่แล้ว สิไล่หูไล่ตานี่เด้อ FC เอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ผู้ซอยถือกล่องบ่ขึ้นมานำเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อกันเลยจ้า งามๆเลยจ้ะ มันก่อนี่อุ้ยขา มันได้ยายเดี๋ยวนะสิไงขึ้นมาให้เบิ่ง อุ้ยพี่น้องเบิ่ง ขายาว ตืด มันจะขายาวๆเลย นี่สิจ้ะถ้าอยู่เพิ่นอยู่ใต้หน้ามอดเนาะจ้ะ อยู่อั่น ข้างๆ ข้างภูเขาแบบนี้จ้ะ ก็สิขาใหญ่ขายาวจั่งซี้จ้ะ บ่ได้เหลียวเบิ่งกล้อง <laughs> บ่รู้ว่า เห็นบ่เนาะจ้ะ มือก็เก็บปากก็เว้าแต่ว่าบ่ได้เหลียวเบิ่งกล้อง งามๆเลยจ้า นี่อีกจ้ะ การช่อดอกไม้ นี่จ้ะ งาม